ขอไปดูเหตุการณ์ที่วันนี้กันจอมพลังนะครับไปช่วยเหลือคุณย่าต้องเรียกว่าย่านะฮะย่าสายทองอายุเจ็ดสิบเก้าปีคุณผู้ชมดูสภาพย่าก่อนที่ดูหลานหลานคือเจ้าเฟิร์สอายุสิบเก้าเตะต่อยคุณย่าจนกระทั่งน่วมทั้งตัวเนี่ยนะครับลองดูสภาพคุณย่าก่อนวันนี้นี่ฮะเขียวอือทั้งร่างโดยคุณย่าสายทองเองเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงเจ้าหลานคนนี้มันเป็นลูกของเมียเก่าของลูกชายคุณย่าแล้วประเด็นก็คือย่าเลี้ยงดูมาแต่ว่าเจ้าเฟิร์สเองเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันทำร้ายย่าเนื่องจากว่าอะไรคุณผู้ชมเห็นสภาพคุณย่าท่านนี้ใช่ไหมครับวัยเจ็ดสิบเก้าปีซึ่งโดนเด็กสิบเก้ารุมทำร้ายคุณผู้ชมจะเห็นว่าคุณย่ามีรอยช้ำทั้งร่างกายและแขนของคุณย่าเนี่ยถูกฟันจนกระทั่งต้องเย็บแปดเข็มเนื่องจากว่าตอนเกิดเรื่องเลยคือวันที่เก้ามกราวันนั้นเนี่ยเจ้าเฟิร์สคุณผู้ชมครับมันเข้าใจผิดเรื่องการยืมมอเตอร์ไซค์มันคิดว่าทางด้านพี่มันเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องเอามอเตอร์ไซค์ไปมันก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าพี่มันกลับมานะมันจะฆ่าให้ตายย่าก็เลยบอกเฮ้ยเฟิร์สทำไมเฟิร์สพูดแบบนี้เล่าหลังจากนั้นเหมือนกับเฟิร์สมันไม่พอใจคิดว่าย่าจะปกป้องลูกพี่ลูกน้องที่เอามอเตอร์ไซค์ไปใช้ เฟิร์สมันก็เลยเอาเหล็กนะฮะฟาดคุณย่าแล้วก็เอาหินทุบหัวจนกระทั่งคุณย่าสลบไปเลยคุณย่าเล่าให้เราฟังบอกว่าคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเรื่องทันทีที่ตัวเองสลบตัวเองตื่นขึ้นมาอีกทีพยายามจะใช้เฮือกสุดท้ายพยุงตัวแล้ววิ่งไปบอกเพื่อนบ้านถูกไหมจิตดี
ใช่ค่ะให้มาช่วยเพราะว่าเขาถูกตีตอนนั้นจากนั้นเพื่อนบ้านก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลร่องรอยบาดแผลของคุณย่าเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ
นี่ คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกคุณย่าเคยโดนไอ้เจ้าเฟิร์สนะฮะกระทืบมาแล้วสี่ครั้งแต่ไม่หนักเข้าครั้งนี้ครั้งนี้หนักจริงๆเลยต้องขอให้กันจอมพลังมาช่วยเพราะไม่ฉะนั้นอาจจะตายได้ทุบจนกระทั่งสลบและต้องฟื้นหนีออกมามีเสียงของคุณย่าสายทองครับลองฟังดูหน่อยฮะ
วันนั้นน่ะฉันบอกว่า มวน หลานน่ะมันยืมรถไป คนพิการนะไปเอายา ใช่ไหม แล้วบอกว่ามวนเนี่ยรถประกุ้งเขาน่ะ ให้หลานน่ะไปก่อน เอารถแม่ไม่มีน้ำมันก็ว่างั้นเนาะ มันก็ให้เอาไปไปไอ้นี่ก็บอกเดี๋ยวจะกลับมาจะฆ่าดูเขาว่างั้นนะไอ้คนที่ที่ตีฉันน่ะฉันก็เฉย เขาบอกรถมันก็มีหนาโกงไอ้มวนแล้วรถมันไปไหนละสองคันของมันน่ะ ยังไม่ทันได้พูดเลยมันไปพบพบพบโอ้โหอะไรกันนักหนาวะเนี่ย ยังไม่ทันได้พูดแล้วมันเลยทันไปไหนแล้วมันตีเลย
ตียายกี่ครั้ง
โอ้โหนับไม่ถ้วน
ครับ
จนจนสลบมา
เอาอะไรตี
ไม่รู้
ชมครับแล้ววันนี้จะบังเอิญหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีเกษตรใช่ไหมเสร็จภารกิจพอดีเลย
ใช่ค่ะ อืม
วันนี้แน่นอนกันจอมพลังกับทางด้านคุณธรรมนัสเขารู้จักกัน
ค่ะ
ปรากฏว่าคุณธรรมนัสมาเองเลยครับคุณผู้ชมฮะนี่เข้าไปให้กำลังใจคุณย่าสายทองวัยเจ็ดสิบเก้าที่โดนหลานทรพีกระทืบแล้วประสานกับท่านรองผู้ว่าและก็ผู้การจังหวัดอยุธยาบอกให้ช่วยเหลือคุณย่าด้วยนะนี่ฮะเพราะคุณกันเนี่ยแกพามาหาหมอหลังจากย่าโดนกระทืบจนน่วมลองฟังเสียงคุณธรรมนัสหน่อยนะฮะวันนี้มาให้กำลังใจ
มาให้
โอ้ยช้ำทั้งตัวนี่เป็นแผล
ข้างในนี่เต็ม ทั้งหมดนะครับตรงนี้
นี่เย็บกี่เข็มเนี่ย
นี่เจ็ดเข็มครับ
เจ็ดเข็ม
เนี่ยดู
แล้วแล้วผู้การจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ไหมผู้การ
เนี่ย
เนี่ย
ท่านท่านรองผู้ว่าครับ
การไป ผู้ละจะลอง
นี่อยู่แม่ยายยอมเพออะไรโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ
โดนแบบเหล็กฟาน
ไม่รู้โดนอะไรเนี่ยแข็งไปหมดเลย
เหรอ
เนี่ย
ที่สภ.ท่าเรือบอกเรื่องในครอบครัว
อ๋อไม่เอามันเรื่องครัวได้ยังไงเนี่ยมันเป็นการทำร้ายร่างกายกัน
เดี๋ยว
นี่แรงนะพยายามฆ่าเลยนะอย่างเงี้ย
โดนข้างล่างนี่เป็นหนักเลยครับ
เหรอ
เนี่ยทั้งเนี่ยหมด
ทั้ง
คุณผู้ชมครับหลังจากคุณธรรมนัสมาถึงปั๊บวันนี้คุณกันจอมพลังพาคุณย่าไปแจ้งความนะครับประเด็นก็คือช่วงบ่ายครับตัดภาพกลับไปเลยย่าสายทองนะฮะที่ถูกเจ้าเฟิร์สลุมกระทืบปรากฏว่านี่ตอนที่พาคุณย่าไปพบตำรวจก็เลยต้องเชิญพ่อของเฟิร์สก็คือลูกคุณย่านั่นแหละมาพูดคุยกันด้วย
ค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคุณพ่อของไอ้เจ้าเฟิร์สก็บอกเหมือนกันเนี่ยนะฮะบอกว่าผมเองก็เห็นใจแม่ผมเนื่องจากว่าไอ้เจ้าเฟิร์สเนี่ยเอาจริงคุณแม่ของเฟิร์สเนี่ยเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่เฟิร์สหนึ่งขวบและที่สำคัญเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยตัวเองเนี่ยยืนยันว่าลูกชายไม่ได้เสพยาแต่ที่บ้านลูกชายกินน้ำกระท่อมแต่ก็ไม่น่าจะเป็นสาเหตุนะฮะที่ทางด้านลูกผมมันจะตีคุณย่าหลังจากนี้จะพาลูกชายออกจากบ้านแล้วไปอยู่ที่อื่นเพื่อความสบายใจของคุณย่าและคนในบ้านมีเสียงของคุณอัจฉนัทซึ่งเป็นพ่อของเจ้าเฟิร์สนะฮะลองฟังดูหน่อยฮะ
ผมก็บอกนะบาปกรรมมีจริงไม่ต้องรอถึงชาติหน้าชาตินี้แน่ผมก็บอกเตือนตลอดเลย ไม่ว่าจะทำไม่ว่าจะขึ้น ไอ้โมโหกับพ่อเหมือนกันกับย่าเหมือนกันเป็นเป็นบาปติดตัวเพราะว่า เราเคยเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างก็ย่าก็เคยก็ช่วยดูแลแม้เขาจะมีปากมีเสียงเขาจะบ่นอะไรมั่งก็ปล่อยเขา แม่เขาจะเคยว่าแต่เฟิร์สต้องฟังพ่อแต่เฟิร์สเฟิร์สลูกพ่อแม้ว่าเขาสังคมจะพี่พี่น้องอ่ะ ว่าเฟิร์สจะมีปมด้อยมาตั้งแต่เล็กว่าไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ลูกมวลสายเลือดชั่วๆอะไรใครก็พูดกันอ่ะแต่เฟิร์สตัดไปเลยเฟิร์สไม่ต้องฟังฟัง
คุณผู้ชมครับถามพ่อบอกพ่อเฟิร์สมันโกรธอะไรเหรอคืออย่างนี้มันมีคนไปล้อไอ้เฟิร์สประมาณว่าเฟิร์สเนี่ยไม่ใช่ลูกพ่อเพราะน้องเฟิร์สเนี่ยแม่เขาตายตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็กเนี่ยนะฮะมันก็เลยเหมือนกับเฟิร์สมันกลายเป็นเด็กเก็บกดคุณผู้ชมฮะประมาณว่าไม่ใช่สายเลือดของคนตระกูลนี้ ล่าสุดตัดภาพไปเลยฮะวันนี้เฟิร์สปรากฏตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโดยวันนี้กันจอมพลังเนี่ยบอกพ่อไปตามลูกชายคือไอ้เจ้าเฟิร์สมาปรากฏไหนดูนะฮะ เฟิร์สมาถึงแล้วเนี่ยเหรอ
อืม
สำนึกจริงหรือเปล่าหรือว่าเขินสื่อไหนเปิดเสียงขึ้นมาเลยฮะเอาพวงมาลัยมากราบเท้าย่า
อืม ธูปเทียนแพด้วยค่ะ
ฟังนะฮะ
เบิร์ตยิ้มอยู่เลยนะยิ้มอยู่เลยนะ
อยาก ขอโทษอะไรย่าว่าไปน้อง
บางทีมันเป็นตาม อารมณ์ด้วย น้องบางทีผมก็มันก็เป็นเรื่องเก็บกดมาตั้งแต่เด็ก ถ้าผมก็โดนพูดโดนคำจามาตั้งแต่เด็กผมก็ต้องมีปมมั่ง แล้วผมก็ไม่ได้มีแม่เหมือนอย่างคนอื่น ว่ามันก็เป็นปม ว่าบางทีมันก็ มันก็เหมือนกระเทียน บางทีมันก็เหมือนกระเทียนรอไฟจุด พอมันจุดปุ๊บมันก็ติดมันก็ ก็เหมือนกับคนนะครับ อาอารมณ์อ่ะ ทีมันก็ขึ้นได้ มันมันลงได้ ทีมก็ แต่ว่าผมยอมรับผิด
แม่ขอโทษ
ว่าผมทำลงไป
แม่นะผมรักแม่นะ
ว่า ว่าผมก็ผิด
แม่
ว่าเรื่องนี้ผมยอมรับผิด
อ่ะ เอาพานเอาพานมอบให้ย่า มอบให้ย่าก่อนแล้วก็ให้กราบ ให้ย่ารับ อ้าวแล้วก็กราบเท้า ให้ย่าอยู่สบายใจนะ
แม่ แม่หลาน รู้ป่ะจะได้ไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน เพราะว่าต่อไปนี้ก็จะไม่ให้อยู่ด้วยกันเพราะว่าอยู่ไม่ให้อยู่ใกล้กันเลย นะ ต่างคนต่างอยู่ที่จะพ่อผมรู้
อ่ะย่าจะพูดอะไรบ้างไหมจะพูดอะไรไหมย่า
จะพูดอะไรเหนื่อย
นะ
อืม
เหนื่อย
ก็อย่างน้อยรู้สึกดีนะย่านะได้ขอโทษนะ นะครับ
มันเหนื่อยไม่อยากพูดอะไรกับใครแล้ว
อืม
อืมมา
อ้าวโอเคนะครับโอเคนะครับ
โอเค ไป
อ้าวนะก็ดีแล้วแหละอยู่ดูพี่มวลก็ดูแม่
นี่พี่เตือนเองแล้วนะเองต้องปรับนะเว้ย สงสารพ่อเองนะเห็นไหมคนที่
ไปนะขอโทษแทน
ลำบากคือใครพ่อ
ขอโทษแทนหลานด้วยนะอโหสิกรรมให้หลานด้วยนะนะ
เฟิร์สกราบเท้าทีเดียวเฟิร์ส กอดยายนิดนึง
อืม
รักยายอ่ะ
เออ
เอาแต่แต่ยายเบาๆแต่ยายเบาๆแสดงความ
อ่ะกอดยายนิดนึง
ขอโทษแทนหลานด้วยนะแม่นะ
รักหน่อยอ่ะ
อืมสงสารพ่อเห็นไหมสงสารยายเห็นไหม
ไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกเรื่องแบบเนี้ย
ดูที่ไหนนั่นเนี่ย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 ตรงนั้น เนี่ย
ผมก็อยู่กับแม่มาตลอดแม่ก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไง
มึงก็อยู่มึงไปก่อน
ก็รู้
อ่ะโอเคนะพี่นะโอเคนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่คือพ่อของเฟิร์สนะฮะซึ่งก็สำนึกผิดเหมือนกันแล้วก็ร้องไห้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น